ใส่กะปิครับผม สวัสดีครับ นี่จะมาผัดหมูคั่วกะปิครับผม ใส่หมูบดครับ ใส่น้ำมัน น้ำมันน้อยเกิน อนุญาตเพิ่มไฟนิดนึงนะครับผม ใส่กะปิครับผม ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ ตามใจชอบ มา เดี๋ยวขอใส่น้ำเปล่าเพิ่มนิดนึงครับ กะปิ ผัดให้เข้ากันครับ มันตีอะไร ก็ใส่ทีหลังไง มันยังไม่สุกเลย ชิมเบิ้ง จัดจ้าน สุดท้ายครับผม ใบมะกรูด พริกนิดนึง เพิ่มความหอมนะครับ ใบมะกรูดครับ คั่วแห้งเลย หอมๆเลยครับ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานครับผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม หมูผัดพริกกะปินะครับ จะทานคู่กับไข่ดาวก็ได้นะครับ หรือว่าไข่เจียวนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองชิมดูนะครับ มาชิมกันครับ ไข่ดาวครับ นะครับ เป็นเมนูที่น่าทานนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มีให้ตลอดมานะครับผม ขอบคุณครับ